<laughs> กดเล่นเกมหน่อยสิ
พอไปลงไปก่อนละ
ไม่รู้
ไปอย่างเดิน
ครับผม เราถึงตลาดชุมชน โอเคถึงเป้าหมายในการเดินทาง เราเดินไปที่ตลาดชุมชนหาดเสี้ยว
อยาก
โอ้โหนี่แมงทอดนะครับน่ากินมาก กำลังเดินเข้าตลาดชุมชน สวยมาก เป็นผลิตภัณฑ์จากชาวบ้านครับ
อันนี้หน่อไม้อะไรอ่ะ
นะผัดหน่อไม้
หน่อไม้ไม่ใช่หน่อไม้สดเหรอ
เป็นก็หน่อไม้สดอะค่ะ หน่อไม้ต้มแล้วค่ะ
แกงลาบหมูเหรอ
นั่นเป็นลาบไก่
อ๋อลาบไก่
ลาบไก่นี่แกงหยวก
แกงหยวกกล้วย
ค่ะ
ใส่ไก่
แกงหยวกครับลาบไก่
อ่ะสองอย่างแต่ละ อะไรคะ ยังคึกคักอีกได้ แล้วแต่งมือใหญ่เดี๋ยวว่า น้อย น้อย เอาหน่วยน้อยไปเลย นี่ไงหน่อไม้ต้ม นี่อะไรหน่อไม้ต้มนะ
ไม้ต้ม10 บาทค่ะ
อ่านี่
ราคาเพียง10 บาทนะครับไม่แพงมาก ครับ
บาทย่า
ผักที่นี่ ก็ไม่แพงมากแต่ว่าสังเกตปลาทูนะครับจะรู้สึกว่ากว่าจะมาถึงที่นี่ มันจะผอมมาก
ไม่มียา เหรอ พ่อเหรอ
ถุงละ10 บาท
ตัวเอาก่อน
ถั่วสวยมากครับ
เอาก่อนเนี่ย น่ากิน
ร้อนๆเลยครับ
อย่าเชื่อในหน้าตานะครับ ซื้อไปเลย
<laughs> ซื้อมาแล้วตะกี้นี่ร้านอื่นนะ
อ่า
มาเจอทีหลัง
อาจารย์นี้ครับอาจารย์นี้ ครับ
ซอยกินยังก็แป้งเจีย
อ๋อซื้อไปด้วยครับซื้อไปด้วย อันนี้เป็นของโปรดของพ่อ
ร้อนไหม ไม่ร้อนแล้วแข็งแล้ว อ๋อเอาร้อนๆหน่อยยายแล้วก็เอาน้ำยาไป ร้อน
ร้อนๆ
เท่าไหร่คะ
เป็นของพื้นบ้านครับ แป้งจี่ น้ำยาขนมจีน
แป้งจีที่ปะเนี่ย นี่นะ
ขออนุญาตถ่ายไปก่อนครับ
ต้องถามแม่ค้า
ไส้กรอกสำหรับเด็กๆครับ น่ากินมาก
ต้องโลเท่าไหร่
นะครับ
30ต่างกันยังไงไม่เห็น
กำลังเลือกครับ
มันจะหวานเข้มข้น
ถุงละ20
อย่างละ20เหมือนกัน
อันนี้20อันนี้20ครับ
ใส่ซอสพริกไทย
ใส่ไม่ต้องเยอะครับ ไม่ต้องเยอะ เราจะซื้อไปฝากคุณตาที่บ้านนะฮะ Elephant Camp นะครับ ก็คือปางช้าง ปางช้างแม่สิน พร้อมเลยนะครับ ตอนนี้ช้างก็ มารอรับแล้วนะครับพร้อมที่จะขี่แล้ว โอเค
น้ำโทรศัพท์
โทรศัพท์นะ
คุณชื่ออะไรนะทอง
เนี่ย save เราต้อง save กันไว้ก่อนนะครับ จะมี เหล็กกั้น โอเค หนึ่งรอบก็15 นาทีนะครับ ก็อยู่ประมาณ500 บาท ก็จะ เลาะลงแม่น้ำยม สวยงามมากนะครับลำธารแม่น้ำยม สำหรับต้อนรับนักท่องเที่ยว บรรยากาศสวยงามนะครับริม ช้าง ช้างตัวนี้ชื่อทองคูณ <laughs> แกกล้ามากครับเด็กคนนี้ ก็คือใช้เวลาอยู่ประมาณ 15 นาที ในการขี่ช้างรอบ ตอนนี้เรามาอีกหนึ่งที่นะครับ ก็คือบ่อน้ำร้อน ตำบลแม่สินเช่นเดียวกันนะครับ น้ำจะร้อนมาก ซึ่งน้ำผุดมาจากใต้ดิน ร้อนทั้งหมดนะครับ น้ำบริเวณนี้
เอาไปใหญ่
ในเครือ บรรยากาศภายในร้านข้าวเปิ๊บครับ เอาข้าวเปิ๊บหนึ่งข้าวแบะหนึ่ง
เหนียว
นี่คือบรรยากาศภายในร้านข้าวเปิ๊บศรีสัชนาลัย ร้านนี้เขาจัดได้สวยงามมาก เดี๋ยวเราจะลองไปทานกันว่ามันอร่อยมากแค่ไหน มาแล้วครับ นี่คือข้าวเปิ๊บ ข้าวแบร์สีสันน่ากินมากนะครับ ข้าวแบร์ อันนี้เขาเรียกข้าวเปิ๊บ ส่วนอันนี้เรียกข้าวแบร์
เดินไปเอาน้ำ
มาแล้วค่ะ
ข้าวเปิ๊บนะครับ ก็ ข้าวแบร์อันนี้มีน้ำซุปแถมให้ น่าทานมากครับ เด็กๆชอบ